ท่านสาธุชน วันนี้พวกอาตมาจะมาเล่าประวัติวันรัฐธรรมนูญ
จะมา
ขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
แล้วครับ วันรัฐธรรมนูญคือวันที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึง การมีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกของไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดได้พระราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชนชาวไทย เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันนี้จึงถือว่าเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์และการเมืองไทย ความหมายของรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญหมายถึงกฎหมายสูงสุดของประเทศไทย เป็นกฎหมายแม่บทที่บัญญัติกฎเกณฑ์และการบริหารและปกครองทางการเมือง หากกฎหมายใดขัดข้องต่อรัฐธรรมนูญจะมีผลเป็นโมฆะและบังคับใช้ไม่ได้ กำเนิดรัฐธรรมนูญ เมื่อสังคมมีการพัฒนาการทางการเมืองที่ซับซ้อนขึ้น รัฐธรรมนูญจึงกลายเป็นประดิษประดิษฐกรรมที่มนุษย์ใช้รับรองบริบทต่างๆ ทางสังคม เดิมทีคำว่ารัฐธรรมนูญ หมายถึงหลักการหรือข้อตกลงซึ่งมีความหมายค่อนข้างกว้างและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่เป็นการ และธรรมเนียมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด พระเจ้าจอห์นที่ห้าแห่งอังกฤษถูกขุนนางบังคับให้ลง นามในมหากฎ บัตรแมกนาคาตาเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพให้ประชาชน และลดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์กลายเป็นจุดกำเนิดของรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลก ส่งผลให้อังกฤษเป็นประเทศแรกที่ใช้ระบอบประชาปก ระบอบการปกครองประชาธิปไตย โดยพระมหากษัตริย์อยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นต้นแบบของหลายๆประเทศ ในวันต่อมา ประวัติวันรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทย หลังคณะราษฎรได้ทำการอภิวัฒน์สยามเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองจาก สมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญ ปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวฉบับแรกของไทย ต่อมาวันที่ สิบ ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกของไทย
จึงทำให้วันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี นับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ประเทศไทยได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบ ฉบับ โดยฉบับปัจจุบันคือ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รายชื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทั้ง ยี่สิบ ฉบับ หนึ่ง พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม สาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สี่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เจ็ด ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง แปด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เก้า ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สิบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิบเอ็ด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สิบสอง ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สิบสาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สิบห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สิบหก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิบเจ็ด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิบแปด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบเก้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยี่สิบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อนุสาวรีย์และประชาธิปไตย สัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตย วงเวียนระหว่างถนนราชดำเนินกลางและถนนดินสอ แขวงบวรนิเวศ เขตพระนคร เป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีลักษณะเป็นรูปหล่อลอยตัว ตรงกลางประกอบด้วยเล่มรัฐธรรมนูญในสมุดไทย
ประดิษฐ์ไว้บนพานแว่นฟ้าบริเวณลานอนุสาวรีย์ มีครีบทรงแบน รายล้อมสี่ทิศ สร้างขึ้นในสมัยจอมพลแปลก พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรีมีพิธีเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพื่อระลึกถึง
การเปลี่ยนแปลงของการปกครองไทย อนุสาวรีย์แห่งนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของ แห่งประชาธิปไตยที่เรามักนึกถึงในวันรัฐธรรมนูญ ถูกใช้เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองของไทย นอกจากนี้ยังถือเป็นหลักกิโลศูนย์ที่ของกรุงเทพมหานครอีกด้วย ความสำคัญของวันรัฐธรรมนูญ นอกจากวันรัฐธรรมนูญมีจะมีขึ้นเพื่อระลึกถึงการ มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกของไทยแล้ว ยังมีจุดประสงค์เพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญของรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีส่วนช่วยในการวางกรอบการปกครองและสร้างเสรีภาพในระบอบการเมืองดังนี้ สถาปนา อำนาจรัฐแสดงถึงการดำรงของรัฐเป็นเอกราชไม่ขึ้น ต่อใคร สถาปนาเป้าหมายของสังคม สร้างเอกภาพและเจตนาจำนงของการสร้างรัฐว่าต้องการใช้ให้การปกครองไปเป็นไปในทางที่ใด สร้างรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ ระบุหน้าที่ของผู้ปกครอง กำหนดบทบาทกลไกการทำงานของสถาบันการเมือง คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพประชาชนมีประสิทธิภาพ เสรีภาพภายใต้รัฐธรรมนูญ ทั้งเคลื่อนไหวการแสดงความคิดเห็น และการเลือกนับถือศาสนา รับรองความเห็นชอบธรรมในระบอบการเมือง รัฐที่มีรัฐธรรมนูญจะได้รับความ ชอบธรรมเมื่อเข้าไปร่วมกับสมาคมนานาชาติในภาคีความร่วมมือต่างๆ กิจกรรมวันรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันรัฐธรรมนูญของทุกปีเป็นวันหยุดข้าราชการ และพิธีการวางพวงมาลาถวายสักการะหน้าพระบรม ราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด บริเวณหน้าอาคารรัฐสภา หน่วยงานราชการและประชาชนจะดำรง ประดับธงตามอาคารบ้านเรือน ส่วนในสถานศึกษามักจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริม ประชาธิปไตยเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เห็นความสำคัญของวิถีประชาธิปไตยและความสำคัญของวันรัฐธรรมนูญ
ขอจบการเล่าประวัติเพียงเท่านี้ครับ
สวัส ดีครับ
ฝากติดตาม
ตาม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวัดบุรพาโพนงามด้วยนะครับ
ติดตาม ภาพ
ขอบคุณครับ